สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันตอนเย็นๆอีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ หลังจากที่ฟ้าได้ทำคลิป เรื่องการจากไปของหัวหน้างานฟ้านะคะ หัวหน้างานที่แสนดีนะคะทุกคน ฟ้าก็เลยนึกขึ้นได้นะคะว่าจะมาคุย หรืออัปเดตอาการของแกก่อนๆที่เป็นมานะคะ เพื่อเพื่อที่เราจะได้เออระมัดระวังตัวเองนะคะ แล้วก็สังเกตตัวเองเนาะว่าเรามีอาการแบบแกบ้างหรือเปล่านะคะ ฟ้าก็สังเกตตัวเองเหมือนกันนะคะ ทุกคนเริ่มสังเกตตัวเองเหมือนกันนะว่าจะมีอาการเหมือนแกไหมเพราะว่าแกจะเล่าอาการของแก ให้พวกเราฟังตลอดนะว่าแกเป็นนู่นเป็นนี่อะไรประมาณอย่างนี้เนาะ คือเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วนะห้าปีที่แล้วเนาะแกได้เออ มีอาการปวดปวดขานะครับปวดบั้นท้ายบั้นเอวนะคะล้าวลงขาเนาะล้าวลงขา แกก็ไปหาหมอนะคะทุกคนนี่นี่คืออาการเริ่มต้นนะเพราะฟ้าคิดว่าน่าจะเป็นอาการเริ่มต้นเพราะว่าพ่อปู่พ่อปู่ฟ้านะคะแกก็เป็นอย่างนี้นะแกจะปวดปวดเอ่อปวดเอ่อบั้นท้ายบั้นเอวนะคะลงตะโพกแล้วก็ลงขาแล้วแกก็จะนั่งไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าพ่อปู่ฟ้าก็ ซื้อตั๋วเครื่องบินเพื่อที่จะไปเที่ยวเมืองไทยนะคะทุกคนเพื่อที่จะไปเที่ยวเมืองไทยแต่แกกลัวแกนั่งนั่งเครื่องไม่ไม่ถึงประเทศไทยนะคะแกก็เลยไปให้หมอเช็คนะคะทุกคนไปให้หมอตรวจนะคะ ไปให้หมอตรวจแล้วก็เอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์ทั้งตัวนะคะก็เลยพบว่าแกเป็นมะเร็งนะคะทุกคนก็พบว่าเป็นมะเร็งก็เป็นอาการคล้ายๆกันแล้วพ่อปู่ฟ้าก็เป็นมานานแล้วเหมือนกันนะคะเป็นมานานนานหลายปีนะคะ ถ้าเวลาตอนที่เรากลับเมืองไทยพ่อปู่จะบอกว่าให้ซื้อ Counterpain มาฝากนะคะ Counterpain เพราะว่าตอนนั้นเอ่อยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคร้ายนะคะทุกคนแล้วก็เข้าทำนองเดียวกันกับ หัวหน้าฟ้านะคะหัวหน้าฟ้าเขาก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันเขาจะไปเอ่อ คือคุณหมอจะส่งไปรักษาที่เอ่ออะไรอ่ะบ้านที่นี่เขาเรียกว่าหมอกายภาพบำบัดนะคะไปกายภาพบำบัดเพราะว่าคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นปวดหลังปวดเอวใช่ไหมก็ส่งไปกายภาพบำบัด แล้วทีนี้หมอคนที่กายภาพบำบัดแกอ่ะเขาก็ใช้ Counterpain รักษา แก แล้วแกก็เคยมาถามฟ้าว่าถ้าฟ้ากลับไปเมืองไทยอ่ะให้ซื้อ Counterpain มาฝาก เพราะว่ายาตัวเนี้ยช่วยกับเรื่องอาการเจ็บปวดของแกได้ เวลาที่แกไปเอ่อทำกายภาพบำบัด หมอที่กายภาพบำบัดแก เขาใช้ยาตัวนี้ แล้วแกก็สั่งให้ฟ้าซื้อเป็นประจำหลังถ้าเวลาฟ้าไปเมืองไทย Counterpain ฟ้าก็จะซื้อมาฝากแกประจำเพราะว่าเราคิดว่า มันเป็นอาการของคนที่ปวด ปวดปวดแข้งปวดขาธรรมดาแล้วแกก็คิดว่าตัวแกเองเป็นแค่นั้นธรรมดาฟ้ายังเคยส่งแกไปนวดนะคะกับเพื่อนเนาะแกก็ไปนวดนะคะแกก็ไปนวด แล้วพอหลังจากนั้นแกก็ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆนะคะทุกคน อาการมันไม่ดีขึ้นนะคะอาการมันไม่ดีขึ้น ก็ไปหาหมอหมอก็วินิจฉัยให้แกผ่า ผ่าผ่าช่วงเออ ช่วงช่วงสะโพกช่วงช่วงมหาช่วงขาเนี่ยนะคะ ก็ให้แกผ่า ผ่าแกก็พักงานไปหลายเดือนนะคะผ่า พอผ่าเสร็จแล้วแกกลับมาทำงาน พอแกกลับมาทำงานอาการมันเริ่มขึ้นตานะคะทุกคนให้ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่ามันจะขึ้นตานะคะสายตาเราจะผ้ามัว เออเริ่มมืดนะคะเดี๋ยวฟ้าขอเปิดไฟแป๊บนึง ตาแกจะเริ่มฝ้าฝ้ามัวนะคะแกจะแกบอกว่าตาแกมองไม่ค่อยเห็น แกก็คิดแต่ว่าตัวเองอายุมากขึ้นตาสายตาก็เลยฝ้าฝ้ามัวนะคะทุกคนสายตาแกก็เลยฝ้ามัว พอหลังจากนั้นแกก็ไปหาหมอตาไปหาหมอตานะคะทุกคนไปหาหมอตา หมอตาก็รักษาแกมาเรื่อยๆนะคะก็รักษาแกมาเรื่อยๆคือก็รักษามาเรื่อยๆแบบว่ารักษาตามเออ เอ่อตามอาการของของลูกตาเนาะแล้วมาพักหลังพักช่วงพักหลังก่อนที่แกจะตรวจเจอเนื้อร้ายเนี่ยนะคะ คุณหมอก็ได้ผ่านะคะผ่าลอกผ่าลอกตาทั้งสองข้างของแกนะผ่าลอกลอกลูกตาทั้งสองข้างของแก แกก็กลับมาทำงานตามปกตินะแต่ว่า อาการตามัวตาตามัวตาฝ้ามันจะไม่หาย แล้วพอ พอมัน หนักขึ้นนะคะพอพอเนื้อร้ายฟ้าคิดว่าเนื้อร้ายมันเริ่มจะกระจายตัวมากขึ้นหรือหนักขึ้นนะคะ มันทำให้แก ตาบอด ไปชั่วขณะนะคะทุกคนคือหมายถึงว่าบางครั้งแกจะไม่มาทำงานเพราะว่าแกจะโทรมาบอกว่าแกมองไม่เห็นเออมองตาแกมองไม่เห็นแกจะโทรมาบอกว่าตาแกมองไม่เห็นแกไม่มาทำงาน ก็จะเป็นอย่างนี้อยู่หลายครั้งนะคะที่แกบอกแกจะโทรมาบอกว่าวันนี้ไม่ไปนะ ตามองไม่เห็นไม่สามารถขับรถได้อะไรประมาณอย่างนี้ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้เรื่อยๆมานะคะ แต่ว่าไม่เข้าใจว่าทำไมคุณหมอไม่ หรือว่าแกไม่ไม่ได้ตรวจเช็ค หรือว่ามันเป็นขั้นตอนยังไงอันนี้ฟ้าไม่เข้าใจว่าแกรักษาแบบไหนและหมอหมอได้รักษาแกยังไงเนาะ แล้วมีช่วงที่แก จะเป็นหนักมากขึ้นคือจริงๆแกก็ยังดีๆอยู่นะทุกคนแกไม่ได้ไม่ได้มีอาการว่าเออเป็นลมล้มชักหรือว่าอะไรประมาณแกไม่ได้มีอาการนะคะทุกคนแกไม่ได้มีอาการมีแต่อาการว่าตาฝ้ามัวนี่แหละแต่แกยังแข็งแรงอยู่นะ แกยังแข็งแรงดีๆของเรานี่แหละแล้วก่อนที่แกจะไป รักษาตัวเนี่ย คือแกไม่ได้ตั้งใจที่จะไปรักษาตัวนะคะ เพื่อนๆแกพักร้อนนะคะ คือแกไปแกไปแกไปเช็ค แกไปตรวจ แกไปตรวจมา ตอนนี้แกไปตรวจ เออ แกไปตรวจแล้วแกรอผลตรวจอยู่ ฟ้าคิดว่าแกน่าจะไปตรวจ เออ ไปตรวจโรค ตรวจ ตรวจเอ็กซเรย์สมองนี่แหละ เพราะว่าตาแกเริ่ม เริ่มจะมองไม่เห็น เริ่มจะมองไม่เห็นบ่อยขึ้น แกก็เลยไป คงจะไป ไปสแกนหรือไปเอ็กซเรย์สักอย่าง แล้วทีนี้วันนั้นก็เป็นวันที่แกจะต้องพักร้อน แกคุยกับฟ้าว่า แกจะไปพักร้อนนะ จะไปทะเล แกจะไปเที่ยวทะเล แกชอบทะเลมาก แกจะไปเที่ยวทะเล หลังจากนั้น หลังจากครั้งสุดท้ายที่เราได้คุยกัน ฟ้าก็บอกแกว่า เออ ให้เที่ยวให้สนุกนะ อะไรประมาณนี้ แกก็ขอบคุณนะคะทุกคน พอหลังจากฟ้ากลับมาบ้าน คุณหมอก็คือเพื่อนที่ทำงานเล่าให้ฟังว่าหมอโทรมาบอกว่าให้เข้าพบด่วนอะไรประมาณอย่างนี้ นั่นก็คือเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้คุยกัน แล้วแกก็ได้รับ แล้วแกก็เข้ารับการรักษาตัวเกี่ยวกับเนื้องอกในสมอง คือตอนแรกหมอเขาบอกว่าเป็นแค่เนื้องอกในสมอง ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ขนาดโรคร้ายนะคะ แค่ แค่ว่าเนื้องอกในสมองเท่านั้น ครั้งแรกนะคะทุกคน หลังจากนั้นแกก็หายไปเลยนะคะ รักษาตัวไปเรื่อยๆ ไม่มีใครได้รู้ข่าวข่าวแกมากมายนะคะทุกคน เพราะว่า เพราะว่าไม่มีใครส่งข่าวมาทางเรา เพียงแต่ว่าเรา เราก็ไม่เคยไปเยี่ยมแกนะคะ มันคือว่า คือทางแกไม่สะดวกให้ ให้เพื่อนร่วมงานไปเยี่ยม ให้พวกเราไปเยี่ยม ไม่ต้องการให้เราเป็นห่วง แกก็ไม่นั่น แต่เราก็จะมีการติดต่อกันทาง เออ ทางแชท เป็นบางครั้งคราวถามข่าวข่าวข่าว แกก็ยังคุยกับเราอยู่นะ ทางแชท นู่นนี่นั่นนะคะทุกคน แล้วพักหลังๆมานี่แกก็เงียบไป เวลาเราแชทไปแกก็จะไม่ตอบอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็เป็นวันที่เมื่อวานนะคะ ที่เป็นวันสุดท้ายของแกนะคะ ฟ้าก็อยากจะฝากนะคะ ว่าให้สังเกตอาการตัวเองนะว่าถ้าใครมีตัวมีอาการเป็นแบบนี้นะคะ ให้รีบให้รีบหาหมอแล้วก็ให้รีบเออสแกนนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าตาฝ้ามัวหรือตามองไม่เห็นเนี่ย จะเป็นอาการของเออมะเร็งในสมองนะเนื้อเนื้อหรือว่าเนื้องอกในสมองนะ เพราะว่าหัวหน้าฟ้านะ แค่แปดเดือนเอง หลังจากตรวจพบนะคะ ทุกคนแปดเดือนก็ได้จากลาโลกนี้ไปนะเพื่อนฟ้าก็เอาคลิปนี้มาฝากนะคะ เอามาฝากฟ้านั่งคิดอยู่ตั้งนานว่าน่าจะทำคลิปนี้ออกมาฝากให้เพื่อนๆได้ได้เออสังเกตตัวเองนะคะ ทุกคนแล้วก็ตรวจนะคะ ทุกคน คลิปนี้ฟ้าก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ